I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back. Wanna take a run at that? I think she's feeling me, turn it up a few degrees. My imagination of her body gets the best of me. Oh gosh, she's such a tease, bitten lips, bruised knees. I'm addicted to her, need her touching me. Cause she got a bad little waist, and we tearing down this place. Off the liquor that we chase, Casamigos to the face. Baby, I don't need no space, coming closer for a taste, and I'll show you how I make everything just fade away. Cause she's like sex, drugs, cocaine, body so
นี่ก็เป็นควายอีกฝูงหนึ่งของพี่หนิงนะครับตัวนี้เป็นฝูงที่เจ้าอีทคุมฝูงอยู่นะครับ นี่ครับเป็นควายแม่พันธุ์นะครับผลงานของเจ้าตั้งเจ้าอีทนะครับ พี่หนิงใช้เป็นแม่พันธุ์หลักอยู่ณขณะนี้นะครับโหแต่ละตัวเนี่ยสุดยอดมากนะครับดูการจ่ายลูกของเจ้าอีทเจ้าตั้งแล้วก็ถือว่า เป็นควายที่จ่ายลูกมีพัฒนาการที่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นความลึกของช่วงตัวความยาวนะครับหน้าเขานะครับที่สำคัญเนี่ยเราจะได้พลังนมนะครับจากเจ้าอีทนะครับเพราะว่าเจ้าอีทเนี่ยเป็นควายลูกครึ่งระหว่างอิตาลีเมดิเตอร์เรเนียนนะครับซึ่งเป็นควายนมเบอร์หนึ่งของอิตาลีนะครับตอนนี้กำลังจะปล่อยเข้าไปเลี้ยงนะครับก็คือปล่อยเป็นอิสระนะครับเพราะว่าพี่หนิงเนี่ยก็มีที่ สองร้อย สามร้อย กว่าไร่นะครับเหมาะสำหรับการเลี้ยงควายนะครับครับนี่ก็เป็นแปลงหญ้านะครับของพี่หนิงนะครับที่สำหรับใช้ปล่อยนะครับการเลี้ยงก็เป็นการปล่อยเลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับ
ยอยอยอ
คอกนี้มีประมาณ สักกี่ตัวครับพี่
ประมาณยี่สิบแปดหรือสามสิบตัวเนี่ยครับ
คอกนี้นะ
ครับ
โอ้ บรรยากาศดีมากนะครับ
สวัสดีครับผมไอ้หนิงครับ เป็นเจ้าของของวันชัยฟาร์มครับควายงามปราจีนครับ
สวัสดีพี่หนิงนะครับ
ครับ
พี่หนิงตอนนี้ ควายทั้งหมดที่เลี้ยงเนี่ยมีสักกี่ตัวครับพี่
ควายที่เลี้ยงทั้งหมดเลยเหรอครับ ประมาณร้อยกว่าตัวครับ
ประมาณร้อยกว่าตัว
ครับ
นะครับ โอ้ร้อยกว่าตัว
มีสามฝูงครับ
มีอยู่สามฝูงใช่ป่ะครับ
ครับ
มีอยู่สามฝูง
ใช่ครับ
อีกอีกฝูงหนึ่งอยู่อยู่ไหนฮะ
อยู่ที่ป่ายูคาครับที่เจ้าตั้งคุมอยู่ครับ
ป่ายูคา โอ้เจ้าตั้งคุมอยู่
ครับผม
นะครับเลเลขฝูงหนึ่งก็อยู่
อีกฝูงหนึ่งควายเนื้ออยู่หลังไอ้หลังอ่างน้ำครับ
อ๋อเป็นควายเนื้อ
ใช่ครับ
โอ้ตัวนี้คือเลี้ยงควายสวยงามแล้วก็ควายเนื้อใช่ไหมฮะ
ควายเนื้อด้วยครับ
โอ
คือ้ก็เอาลูกจากที่นี่แหละครับ
ครับ
ไปตัวไหนที่มันไม่ได้ตัวไหนอะไรเงี้ยครับ
อ๋อครับ
เอาไปทำควายเนื้อครับ
ตัวไหนที่
มันตก
ลักษณะที่ไม่ดี
ใช่ครับใช่ครับ
ก็เราก็คัดไปเป็นควายเนื้อ
ใช่ครับ
อ๋อครับ
เราคัดเป็นควายเนื้อครับ
ตอนนี้ควายเนื้อที่เลี้ยงเนี่ยมีประมาณสักกี่ตัวครับ
ควายเนื้อมีประมาณสี่สิบตัวครับ
สี่สิบตัว
ครับ
สี่สิบตัวนะครับเป็นควายทั้งตัวผู้ตัวเมียเลยหรือเปล่าครับ
ครับ ใช่ครับทั้งตัวผู้ตัวเมียครับ
อ๋อครับ
ควายเนื้อ
ตอนนี้พ่อพันธุ์หลักที่ใช้ ผสมเนี่ยมีสักกี่ตัวครับ
ก็มี เจ้าตั้งกับเจ้าอีทแล้วก็เจ้าเหลืองครับ
เจ้าตั้งเจ้าอีทเจ้าเหลืองมีสามตัว
ครับ ใช่ครับ
นะครับ ตอนนี้เจ้า เจ้าตั้งอยู่นี่เจ้าเหลือง
เจ้า เจ้าเหลืองอยู่อีกฝูงหนึ่งอยู่ ฝากไว้อยู่นู่นครับฟาร์มหมูครับ
ฟาร์มหมู
อ่าของผมก็มีอยู่นั่นอีกฝูงหนึ่ง
ครับ
ครับ
โอเคครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปดู ฝูงของเจ้าตั้งแล้วก็ฝูง
อ่าฝูงควายเนื้อ
ควายเนื้อ อ๋อครับผม
ใช่ครับ
ตอนนี้เรามาอยู่อีกฟากหนึ่งนะครับก็คือจะปล่อย เข้ามาในป่ายุคาเลยนะ ให้เขาไปหากินเองตามธรรมชาตินะครับ เนี่ยค่อยๆทยอยออกมาแล้วนะครับ นี่ครับที่ได้ ฉายาที่ไปที่มาว่าควายป่ายุคาก็นี่แหละ มันมีแต่ป่ายุคานะครับ นี่ก็เป็นอีกฝูงหนึ่งนะครับ เหล่าบรรดาควายแม่พันธุ์ของพี่หนิงนะครับ นี่ก็เป็นป่ายูคานะครับที่พี่หนิง ใช้ปล่อยควายเลี้ยงนะครับ หน้าฝนนี่ก็ค่อนข้างที่จะดีหน่อยนะครับเพราะว่ามีหญ้าเกิดแทรก ตามต้นยูคา นะครับแล้วก็มี แหล่งน้ำ เล็กๆนะครับไว้สำหรับ นอนสำหรับกินนะครับโอ้ถือว่า ประหยัดต้นทุนไปได้เยอะนะครับสำหรับในช่วงหน้าฝน นะครับ ควายหากินเองตามธรรมชาตินะครับดูควายแต่ละตัวนะครับ สมบูรณ์แทบทุกตัว นะครับเพราะว่าเขาได้อยู่กับธรรมชาติ นะครับ พื้นที่ เหล่านี้นะเป็นพื้นที่ของเอกชนนะครับที่ยังไม่ได้สร้างประโยชน์อะไร นะครับ เราก็โชคดีหน่อยนะครับที่ มีพื้นที่ในการปล่อยควาย นะครับ พื้นที่ก็ไม่ต่ำกว่าพันกว่าไร่นะครับ ที่ใช้สำหรับ ปลูกต้นยูคานะครับ และที่อยู่ต่อหน้าผมนี่ก็เป็นต้นยูคา นะครับ พี่หนิงครับตอนนี้พี่หนิงเลี้ยงควายเนี่ยมีรายได้จากการเลี้ยงควายเนี่ยมี จากทางไหนบ้างครับ
ก็มีหลักๆเลยก็คือควายเนื้อครับ
ควายเนื้อ
ที่อ่าควายเนื้อที่หลักๆเลย ที่ได้เป็นนั้นเลยครับ ก็แล้วก็พัฒนาควายสวยมั่ง อะไรเงี้ยครับ
โอ้ครับก็มีสองอย่างก็คือควายเนื้อกับควายสวยงาม
ใช่ครับ
ควายเนื้อก็คือเกิดจากควายในฝูงเราเองใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อเกิดจากฟางในฝูงแล้วก็เราก็แยกแยกไป
อ่า อ่าแยกไปตัวไหนไม่ได้เราก็แยกไปครับทำควายเนื้อ
ก็คือเลี้ยง ก็คือเอาไปเลี้ยงปล่อยทุ่งเหมือนเหมือนที่เหมือนพวกนี้ใช่ไหม
เหมือนแบบนี้แหละครับ
อ๋อไม่ได้เลี้ยงหัวอาหารไม่ได้เลี้ยงอาหารข้นอะไรเลย
คือไม่ให้ คือไม่ได้เลี้ยงหัวอาหารครับ เลี้ยงแต่หญ้าครับ
อ๋อ ครับ ส่วนใหญ่เนี่ยตลาด คนที่เข้ามาซื้อเนี่ยมามาจากไหนบ้างครับ
ก็เป็นพ่อค้าชาวบ้านในฮ้อย
ครับ
แล้วก็เวียดนามมั่งครับ
อ๋อมาจากเวียดนามมาซื้อกับเราโดยตรงเลย
ใช่ครับ
นะครับ
แล้วก็ในฮ้อยบ้างครับ
ในห้อยบ้านเราเนี่ยแถวบ้านเราเนี่ยนะ
อ่า อ่าใช่ครับ
อ๋อมาซื้อไปขาย
ครับ ครับใช่ครับ
แล้ว ตัวหนึ่งตัวหนึ่งที่เราขายไปเนี่ยมัน
หัวเฉลี่ยตัวหนึ่งประมาณ ห้าหมื่นครับ
ตัวหนึ่งนะ
ครับ
ทั้งตัวผู้ตัวเมียเลยใช่ไหมครับ
อ่าตัวเมียก็จะไม่ค่อยถึงอะครับเพราะตัวเมียมันจะโครงมันเล็กกว่า
อ๋อ
ครับ
ตัวเมียก็จะไม่ค่อยถึงแต่ว่าตัวผู้เนี่ยคือ
ห้าหมื่นกว่าครับ
ห้าหมื่นกว่า
ครับ
อ๋อครับสักประมาณสักกี่ปีฮะที่ที่ขายไป
ผมเลี้ยงอยู่ สามปีครึ่งถึงสี่ปีครับ
สามปีครึ่งถึงสี่ปี
ใช่ครับ
นะครับตกปีหนึ่งเนี่ยรายได้จากการเลี้ยงควายเนื้อเนี่ยเฉลี่ยประมาณปีละเท่าไหร่ฮะ
ปีละประมาณสามสิบกว่าตัวครับ
ปีหนึ่งเนี่ยสามสิบกว่าตัว
ครับผม
ขายค่อยๆทยอยขายไปตลอดทั้งปี
ใช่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 ครับทยอยขายทั้งปี
โอ้สามสิบ ก็ปีหนึ่งก็เป็นล้านๆเลยมั้งเนี่ย
ครับก็พอได้ครับ
โอ้
มาจากควายเนื้อครับ
มาจากควายเนื้อครับส่วน
ครับ
พวกควายเนี่ยครับพวกควายสวยงามอะไรทำนองเนี้ยคือ มี มีคนเข้ามาติดต่อขอซื้อบ้างไหมฮะ
ก็มีครับอันนี้ก็มีครับแต่มันก็ต้องสวยนะครับ
อ๋อก็มี
ครับ
คนที่เขาอยากได้เขาเข้ามาดูด้วย
อ่าครับเอาไปพัฒนาต่ออะไรเงี้ยครับ
ตัวนี้เรทราคาเนี่ยประมาณสักเท่าไหร่ครับควายควายสวยงามที่เราคัดไว้เนี่ย
อ๋อที่อยู่ในคอกเนี่ยเหรอครับ
ครับ
ตัวเมียจะอยู่ที่สองแสนขึ้นนะครับ
ประมาณเฉลี่ยสองแสนขึ้น
ค่ะครับตัวเมียครับ
ขึ้นอยู่กับ สายขึ้นอยู่กับแม่พันธุ์ของเขาใช่ไหม
อ่าอยู่กับแม่มันว่าแม่มันสูงเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ
อืม
สองแสนขึ้นแล้วก็ส่วนตัวผู้ก็จะ ต่ำกว่าสองแสนลงมาครับ
โอ้ตัวผู้จะถูกกว่ามาหน่อย
อ่าใช่ครับใช่ครับ
อืมครับ อันนี้ขายได้ขายได้ทุกปีไหม
ก็ขายทุกปีครับ
ขายทุกปีเนาะ
ขายทุกปีครับ
ขายลูกมันอย่างเดียว
ขายลูกมันอย่างเดียวครับ
แม่ควายขายไหมครับ
แม่ควายไม่ได้ขายครับ
<laughs> แม่ควายไม่ได้ขายเลย
ไม่ได้ขายเลยครับแม่ควาย
ก็คือเราเราลูกของเจ้าอีทลูกของเจ้าตั้งที่ลักษณะดีเนี่ยเราเก็บไว้เป็นแม่บล็อกเลย
ใช่ครับ มาเก็บไว้ขายมั่ง
อ๋อครับ
มาเก็บก็ส่วนเก็บ
ตอนนี้ เจ้าอีทกับเจ้าตั้งเนี่ยเป็นควายตัวผู้ที่อายุค่อนข้างเยอะแล้วเนี่ยเรามีแผนไหมครับที่จะใช้ลูกของเขาเป็นพ่อพันธุ์ต่อไป
มีแล้วครับมีมาแทนนะครับเจ้าเหลืองครับ
อ๋อ มีเจ้าเหลืองตัวหนึ่ง
ใช่ครับ
อืมแล้วก็ควายรุ่น
แต่ลูกเจ้าตั้งยังไม่มี
เจ้าตั้งยังไม่มีเจ้าอีทมียังฮะ
ครับ เจ้ายิดมีแล้ว
อ๋อเลือกไว้แล้ว
เลือกไว้แล้ว
อ๋อ
เจ้าตั้งก็เลือกไว้แล้วขายหมดครับ
<laughs>
อ่า นายกเคไปแล้วครับ
อ๋อลูกลูกเอ่อเจ้าตั้งที่ กะกะว่าจะเอาไว้เป็นพ่อพันธุ์แทนแทนเจ้าตั้ง
ที่อยู่ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อครับ
เมื่อเร็วนี้ก็ไอ้สแตมก็ขายไปแล้วครับ ที่จะขายหมดครับคนขอ
<laughs> คนขอก็ก็ก็ไม่ขัดนะครับเพราะว่าเอ่อวงการควายเราก็มีเพื่อนฝูงอะไรกันเยอะนะครับถ้าจะขัดก็
ก็ ครับ ครับ ครับมีแต่เพื่อนขอก็เลยขายครับ
ครับ แต่ราคาต้องสู้นะใช่ไหม
ครับราคาก็พอไปได้ครับเอาเป็น
เออ
พอไปพอมา
อ่า
ไม่ได้ว่าหนักมากเอาพอเขาไปได้เราได้
เขาก็ได้
เขาก็ได้ครับ
อืมครับ โอเคครับ
ครับ
ที่อยู่ตัวหน้านี่ก็คือเจ้าอีทนะครับที่เราปล่อยออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวจะพามาดูผลงาน ของเจ้าอีทนะครับซึ่งเป็นแม่พันธุ์หลักที่พี่หนิง ใช้ อยู่ณตอนนี้นะครับ
นี่ครับ
นี่นะครับตัวที่อยู่ข้างหน้าเราก็คือลูกเจ้าอีทนะครับ
ครับน้ำตาลครับ
แม่น้ำตาลนะครับตอนนี้แม่น้ำตาลอายุกี่ปีแล้วพี่
เจ็ดปีครับ
โอ้อายุเจ็ดปีแล้ว
ครับ
โอ้เป็นควายที่ สูงใหญ่มากตัวนี้สูงประมาณเท่าไหร่พี่
ร้อยหกสิบประมาณร้อยหกสิบสองหกสิบสามเนี่ยครับ
ร้อยหกสิบสองร้อยหกสิบสาม
ครับ
เกิดจากควายแม่ควายที่มีความสูงสักเท่าไหร่เนี่ยทำไมมันตัวใหญ่จัง
ร้อยสี่สิบสี่ครับ
ร้อยสี่สิบสี่
ครับ
โอ้ ควายที่สูงยาวมากนะครับแม่น้ำตาลนะครับตัวนี้เป็นลูก ของเจ้าอีทกับแม่แม่ควายสายเก่าเรานี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเป็นแม่ เป็นลูกแม่ไหมครับ
เป็นลูกแม่ไหม
ครับนู่นครับ แม่นั้น
นี่ครับผลงานของเจ้าอีทนะครับสุดยอด ครับ กล้ามเนื้อ ช่วงตัว ความลึกนะครับ โอเคครับพี่ ตัวนี้อีกตัวหนึ่งใช่ไหมครับพี่หนิง
ครับอันนี้เป็นแม่แตงกวาครับ ลูกเจ้าตั้ง
แม่แตงกวา
อ่า
โอ้นี่เป็นลูกของเจ้าตั้งนะครับ
ครับ
เจ้าตั้งตัวเขาหักเนาะ
ใช่ครับ
นี่โอ้โหสูงใหญ่มาก
ครับ สูงร้อยห้าสิบหกครับ
นี่คือ ผลงาน
ครับ
นะครับของพ่อพันธุ์หลักอีกตัวหนึ่งนะครับโอ้โห
ครับ ครับ กับแม่นี่ครับแม่แตงโมครับ
อ๋อที่อยู่ข้างหน้านี่แม่เขาใช่ไหมฮะ
อ่าอยู่ข้างหน้านี่แม่ครับ
อ๋อนี่นี่ครับแม่แตงโม ควายพี่หนิงแต่ละตัวนี่ ยาวลึกมากนะครับ เกิดจากการพัฒนาจากควาย แม่พันธุ์บ้านๆนะครับแต่โชคดีที่มีพ่อควายที่จ่ายลูกได้สูงใหญ่นะครับแม่บล็อกที่ใช้งานก็เลยสูงใหญ่ตามไปด้วยนะครับ อันนี้เป็นลูกของเจ้าตั้งนะครับ
นี่ครับ
อันนี้ที่เดินอยู่นี่คือลูกของเจ้าอีทอีกตัวหนึ่งนะครับ
ใช่ครับนะครับ
โอ้
เกิดจากแม่ร้อยสามสิบสี่ครับ
แม่ร้อยสามสิบสี่
ครับเดี๋ยวจะพาไปดูแม่ครับ
นี่ครับควายกำลังเล็มหญ้านะครับนี่ครับนี่คือลูกของเจ้าอีทอีกตัวนะครับ สูงใหญ่มากนะครับแม่นี้ เราจะพาท่านผู้ชมมาดู ควายอีกฝูงหนึ่งของพี่หนิงนะครับตัวนี้เป็นฝูงของ
ลุกลุก
เจ้าตั้งนะครับควายพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งนะครับที่เราพาท่านผู้ชมไปดู ผลงานการจ่ายลูก ของเจ้าตั้ง นะครับ อันนี้ก็คือ ฝูงควายแม่พันธุ์ อีกฝูงหนึ่ง นะครับ ที่อยู่ต่อหน้าผมนี่ก็คือ เจ้าตั้งนะครับ ควายพ่อพันธุ์หลักของพี่หนิงอีกตัวหนึ่งนะครับ ผมจะพามาดูใกล้ๆนะครับ นี่ครับตัวเขาหักนะฮะ ตัวค่อนข้างที่จะเลอะมอมแมมนะครับ
ครับไฟป่าไฟป่า
ตัวนี้ ควายป่านะครับ อันนี้คือ
อยู่ป่าอย่างเดียวครับ
เจ้าตั้งนะครับ
นอนที่เลนแบบนี้ครับ
ตัวนี้อายุกี่ปีแล้วครับพี่เจ้าตั้งตัวนี้
ตัวนี้เก้าปีครับ
ตัวนี้เก้าปี
ครับ
โอ้เก้าปีก็ประมาณกลางๆแล้วเนาะ
ครับ
ส่วนของเจ้าอีทนี่ก็ปลายๆแล้วเนาะเจ้าอีท
ครับ
ครับอันนี้ก็เป็น พ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่ง นะครับเจ้าตั้งนะครับ เจ้าตั้งเนี่ยเป็นควาย พ่อพันธุ์ที่มาอยู่ที่ฟาร์มเนี่ยนานแล้วยังพี่
ตัวเนี่ยครับ
ครับ
อ่าตัวนี้เกิดที่นี่ครับ
เกิดที่นี่เลย
เกิดที่นี่เลยครับ
อ๋อที่แม่ที่เป็นแม่ของเขาคือ
แม่แม่ไหมครับ
แม่ไหมเนาะ
เป็นแม่เดียวกับน้ำตาลนะครับ
อ๋ออันนี้พ่อพ่อเขาเป็นควาย
พ่อเป็นรุ่นเก่าครับ
พ่อเป็นควายรุ่นเก่า
ครับผม
ที่เราที่เราเลี้ยงอยู่ก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อืมครับ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นลูกเกิดที่อยู่นี่นะครับ
ครับ ครับ
ดูหน้าตากันนะครับตัวนี้จ่ายลูกเฉียบขาดมากนะครับ
ครับ
นี่ดูหน้าตาของเจ้าตั้งนะครับ เป็นควายที่ นิสัยดีนะพี่เนาะ
ครับดีครับ
ควายพี่หนิงแต่ละตัวนี่ไม่ค่อยที่จะดุเท่าไหร่นะครับ เชื่อง
ไม่ดูแล้วครับ
ดูช่วงท้ายนะครับช่วงท้ายช่วง ขา เล็บเท้าใหญ่นะครับ นี่ครับนี่คือท้ายของเขานะครับ ตัวนี้เป็นควายที่ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่แต่เป็นควายที่เจ้าเนื้อหนึ่
อ่าร้อยห้าสิบแปดครับ
งร้อยห้าสิบแปดเนาะ
ครับ
โดดเด่นก็คือกล้ามเนื้อนะพี่เนาะ
ครับกล้ามเนื้อครับ จะเป็นสี่เหลี่ยม
เน้นเรื่องของกล้ามเนื้อนะครับ นี่คือเจ้าตั้ง
ครับ
นะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นควายแม่พันธุ์เก่าๆสายเก่าๆใช่ไหม
ครับ ครับนี่แหละครับต้นเหล่าที่ไปจากที่ไปจากเนี่ยที่ไปอยู่คอกโน้นนะครับ
อ๋อครับ
อ่าครับ
อันนี้ก็เป็น ลูกลูกของตัวไหนฮะตัวนี้
ลูกเจ้าอีทก็มีลูกเจ้าตั้งก็มีครับอยู่นี่
อ๋อครับ
นี่ลูกเจ้าอีทครับนี่ลูกเจ้าตั้งเลย
ตัวนี้นะ
ครับ อันนู้นลูกลูกเจ้าอีทครับ นี่ลูกเจ้าตั้ง
อืม ครับ
ตัวตัวนี้อันนี้ลูกตั้ง
เวลาเราเวลาเราผสมเนี่ยเรา เราเอาเจ้าตั้งมานี่เออเจ้าอีทมานี่หรือเอาแม่ไปนู่น
ถ้าเอาเจ้าอีทมานี่ครับแล้วก็เอาเจ้าตั้งกลับบ้าน
อ๋อครับ
ครับ แล้วแต่ว่าตัวไหนเป็นสัตว์ก็ย้ายไปย้ายมาครับใส่รถมา
ครับ อ่ะฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็เหมือนกันเป็นลูกของเจ้าตั้งเจ้าอีทอย่างเดียวเลย
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
โอ้
จากแม่ควายธรรมดาธรรมดาเนี่ยครับ
นี่ครับก็เป็นอีกฝูงหนึ่งนะครับ
ครับ
พวกนี้คือ รุ่นเล็กๆนี่คือคือปล่อยเลยใช่ไหมถ้ามีคนเข้ามาซื้อ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อครับ เอาไอ้พวกนี้ที่อยู่ต่อหน้าเรานี่ นี่ อย่างเช่นตัวเนี้ยราคาประมาณเท่าไหร่ที่เราจะปล่อย
ประมาณ เจ็ดหมื่นครับ
ประมาณเจ็ดหมื่นใช่ไหมโอ้โห
ครับ
ตัวแค่นี้เจ็ดหมื่นอันนี้ลูกลูกของ
ครับหกหมื่นเจ็ดหมื่นลูกเจ้าตั้งครับสวยครับแข้งขาใหญ่
เจ้าตั้งเนาะ โอ้แข้งขาใหญ่
ทำพ่อควายได้
เล็บเท้าใหญ่นะครับกระบาลกว้างดีเนาะ
ครับ ครับ
นี่คือลูกเจ้าตั้งนะครับ
ครับ มีแต่ราคา ถูกๆก็มีครับ
อันนี้ก็เหมือนกันใช่ไหมอันนี้นี่ของเจ้าตั้งใช่ปะ
ใช่ครับ แต่มันไม่ได้ครับ
มันเตี้ยหน่อยใช่ไหม
มันเตี้ยครับแล้วแม่มันก็ควายธรรมดาครับ
อันนี้คือเราจะเอาไปเป็น
ควายเนื้อครับใช่ครับ
ควายเนื้อ อ๋อ คือแยกเอาไปเป็นควายเนื้อ
ใช่ครับถ้าตัวไหนไม่ได้จะเป็นควายเนื้อหมดครับ
อันนี้อันนี้ถ้าแม่พันธุ์สูงประมาณนี้เนี่ยคือถ้าลูกสวยก็อีกราคาหนึ่งแต่ว่าถ้าลูกความสูงไม่ได้เนี่ยก็
ก็ราคาหนึ่ง
เป็นเป็นเนื้ออ๋อ
ใช่ครับเป็นควายเนื้อ
ครับ โอเคครับอันนี้ก็เป็น
เนี่ยครับ
อีกชุดหนึ่งเนาะพี่หนิงเนาะ
ใช่ครับ
ชุดหนึ่งนะครับ อ่ะตัวนี้ก็เป็นแม่
แม่ของ
ดั้งเดิม
แม่ดั้งเดิมครับ
โอ้ ดั้งเดิม
ครับ
ความสูงไม่ไม่ค่อยสูงนะ
สูงร้อยสามสิบสี่พี่
โอ้แม่ของแม่เด่นนี่แม่ตัวสูงสูงใหญ่ๆใช่ไหม
ใช่ใช่ครับเป็นของแม่เด่นครับ ตั้งนี้ดิ ตั้งนี้ดินี่ดิ
อ่านะครับอันนี้คือแม่ของแม่เด่นเนาะ
ใช่ครับ
แม่เด่นตัวที่สูงร้อยหกสิบเนาะได้มั้ย
ร้อยห้าสิบสี่ครับ
ร้อยห้าสิบสี่เหรอ
ครับ
โอ้โหร้อยห้าสิบสี่แม่ควายตัวเล็กๆเลยฮะ แต่มันก็มี
ร้อยสามสี่ครับ
มันก็มีผลเรื่องของทั้งการจ่ายลูกของแม่พันธุ์แล้วก็พ่อพันธุ์ด้วยเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
ที่สามารถส่งลูกให้ได้สูงใหญ่
ใช่ครับ
นะครับ เอาพี่หนิงครับที่อยู่ที่อยู่ต่อหน้าเนี่ยก็เป็นแปลงหญ้าของพี่หนิงเองใช่ไหมฮะ
เป็น ใช่ครับแปลงหญ้าครับ
เอาฝั่งนู้นคือปล่อยปล่อยควายออกไปไหม
ไม่ไม่ได้ปล่อยครับเอาไว้กินตอน หน้าลมโชยครับ
หน้าแล้งเนาะ
หน้าแล้งครับ
อ๋อ
หน้าที่บนโคกมันแห้งหมดครับ
เราก็จะปล่อยไปจน
อ่าถึงจะปล่อยกินครับถ้ากินหน้านี้
อ๋อ
ไอ้เวลาน้ำท่วมแล้วมันตายครับ
ครับ
ก็เลยเอาไว้กินหน้าลมโชย
โอ้พื้นที่สักประมาณกี่ร้อยไร่ครับนี่ตรงนี้
ประมาณ ประมาณร้อยเจ็ดสิบกว่าไร่ครับ
ร้อยเจ็ดสิบกว่าไร่โอ้โหเลี้ยง
ครับ
เลี้ยงได้ตลอดทั้งปี
ครับเดี๋ยวได้ทั้งปีครับ
อืมครับแล้วน้ำมันก็จะมีบางช่วงที่น้ำขังน้ำอะไรอยู่ใช่ไหมฮะ
มีครับ อ่า มีบ่ออยู่ครับสี่ห้าลูกครับ
โอ
กินแล้วก็ลงบ่ออาบน้ำครับ
้ อันนี้คือเป็นที่ของพี่เองเลยใช่ไหม
อันนี้เป็นที่เช่าครับ
เช่า
ครับ อันนู้นที่ผมครับนุ่นเลยไปนู่น
อ๋อติดกันใช่ไหม
อ่า ติดกันครับ
โอ้ครับอุดมสมบูรณ์มากนะพี่เนาะ
ครับ
หญ้า
ครับ
ไม่ต้อง
ถ้าปล่อยควายกินแล้วน้ำมันท่วมมันตายครับจ้า
อ๋อครับ
ครับ ถ้า น้ำมันท่วมแล้วปุ๊บ พอมันลงไปหญ้ามันก็จะ
มันจะย่ำย่ำให้จมน้ำใช่ไหมครับ
อ่า ถ้าควายกัดแล้วไม่รู้มันเป็นอะไรถึงตาย
อ๋อ
ถ้าน้ำท่วมปุ๊บมันจะตายเลยครับ
อ๋อครับ
เกิดถ้า ไม่ได้กัดปล่อยไว้อย่างนี้ น้ำท่วมก็ท่วมไปหมดเลย แต่เวลาลงปุ๊บมันก็รัดตามปกติมัน
ครับ
ครับ ก็กินได้
อืม ครับผม
จนกว่าจะได้ลงทุ่งอะครับ
ครับ อันนี้ก็เป็นพื้นที่ทั้งหมดที่เรา ใช้สำหรับเลี้ยงควาย
ใช่ครับ
โอ้ครับ เพียงพอตลอดปีสำหรับควาย ประมาณร้อยกว่าตัวเนาะ
ใช่ครับ
เพราะว่ามีมีอีกโซนหนึ่งที่มีที่เป็นของพี่หนิงอีกใช่ไหมที่อยู่ฝั่งนู้นที่เราไปดู
ใช่ใช่ครับ มีโซนเป็นของผมอีกฝั่งนู้นอีกครับ
อ่าเดี๋ยวเราจะไปดูกันเนาะ
ครับ
โอเคครับ นะครับเดี๋ยวผมจะ พาไปดูโซนของควายเนื้อนะครับที่พี่หนิง แยกไว้นะครับสำหรับควายที่ ลักษณะที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับ คอกนั้นจะเป็นคอกที่ ทำเงินเนาะพี่หนิงเนาะ
ใช่ครับ
คอกนั้นเป็นคอกทำเงิน
ครับใช่
เงินที่ใช้ซื้อที่ซื้อทางเนี่ยก็จากควายเนื้อใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
หลายๆคนเนี่ยอาจจะมองว่าเลี้ยงควายแล้วควายไม่สวยเนี่ยจะไปขายจะขายให้ใครเดี๋ยวผมจะพาไปดูครับว่าพี่หนิงเนี่ย แกมีรายได้หลักจากควายเนื้อนะครับไม่ได้มีรายได้จากรายได้หลักจากควายงาม
ครับ
นะครับ ควายเนื้อเนี่ยราคาดีตัวหนึ่งตัวละห้าหกหมื่นนะครับ ยี่สิบสามสิบตัวเนี่ยก็เป็นล้านนะฮะ นะครับ